ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะนะครับ มาอธิบายนะครับเกี่ยวกับนะครับ พระสมเด็จนะครับ ทั้งสององค์นะครับ ที่สร้างจาก ปูนขาวจาก หินปูนเปลือกหอยทะเลนะครับ ซึ่งนะครับทั้งสององค์ก็ได้ผ่านการทดสอบนะครับ ในคลิปที่ก่อนที่ผมได้ลงให้ท่านดูนะครับ ทั้งทดสอบ ด้วยการนะครับ หยด สารละลายกรดนะครับลงไปนะครับ เพื่อทดสอบหาหินปูนนะครับ ฟองก๊าซนะครับ ทั้งจุ่มแช่ใน กรดอ่อนๆนะครับ เพื่อดูนะครับว่าฟองก๊าซนะครับ มันจะไม่ลอย สูงขึ้นมาเหนือผิวน้ำนะครับ แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่านะครับ ฟองก๊าซดังกล่าวก็คือนะครับ เป็นสิ่งที่นะครับมันอมอยู่ในนะครับ หินปูนนะครับ หินปูนซึ่งนะครับ มีอายุนะครับ ตั้งแต่ต้องมีอายุ 150 ปีนะครับ ถึงจะทำการพิสูจน์ได้นะครับ ซึ่งพระทั้งสององค์นี้ก็ได้ผ่านเรียบร้อยนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับก็ ถ้าเราเห็นเราก็จะ ดูเหมือนว่าคล้ายๆสมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่จริงไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นนะครับพระสมเด็จที่นะครับ สร้างใน ยุคสุดท้ายนะครับมีคือนะครับพระสมเด็จนะครับวชิรญาณนะครับ หมายถึงรัชกาลที่ 4นะครับ ใน ลักษณะนะครับเป็นภาพ นะครับท่านประทับนั่งในพิธีราชาภิเษกนะครับ ท่านไปหาดูในรูปภาพได้นะครับ สังเกตดูได้จากนะครับ เศียรโตนะครับ เกศ แหลมยาวนะครับ หูบายศรีนะครับ ซึ่งท่านได้ นำมาดูกันก่อนนะครับ หลังจากเราดูแล้วเราทดสอบด้วยกรดแล้วนะครับ ไม่มีใครกล้าทดสอบหรอกครับ เราเห็นฟองก๊าซนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ฟองมีทั้งนะครับ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราหยิบพระขึ้นมานะครับ เราดูนะครับ สีขาวๆที่เราเห็นเด่นๆเนี่ย มันคืออะไรนะครับ ถ้าบรรดา เซียนพระที่มีชื่อเสียงเขาก็จะบอกว่านะครับ ปูนขาวนะครับ แคนไซต์บ้างนะครับ ไม่ใช่นะครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดในเรื่องเกี่ยวกับแคนไซต์นะครับ แคนไซต์นี่เกิดขึ้นใน ปูนหินปูนก็จริงนะครับ แต่นะครับ มันระยะเวลาการเกิดนี่ต้อง ตั้งแต่150 ปีขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับแล้วก็ต้องมีนะครับความร้อนนะครับ หินปูนต้องได้รับความร้อน เช่นหินปูนที่ อยู่ แถว ตีนเขานะครับ โดดตากแดดทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนั้นนะครับ หรือนะครับถ้าเป็นพระสมเด็จนี้ก็นะครับต้องอยู่ในกุนะครับ ต้องเป็นพระสมเด็จที่อยู่ในกรุนะครับ อย่างองค์นี้นะครับไม่ได้อยู่ในกรุนะครับ เป็น พระพิมพ์นะครับ วชิรญาณนะครับ พิมพ์ ลักษณะเป็น เครื่องทรงกษัตริย์นะครับ ในพิธีกาญจนาภิเษกนะครับ อย่างองค์นี้นะครับ แคนไซต์ถามว่าเกิดไหมเกิดนะครับ แต่ ยังไม่เห็นครับ ถ้าจะให้เห็นได้ก็ต้องนะครับ นำกรดนะครับกรด ซัลฟูริกนะครับ หยดลงไปนะครับ หยดลงไปนะครับ ต้องหาบริเวณที่ นะครับ ที่จะทำการตกเป็นเกิดผลึกแคนไซต์ได้นะครับ จะ หินปูนจะต้องมีสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งนะครับดูแล้วในพระองค์นี้นี่จุดที่เป็นสีน้ำตาลก็น้อยนะครับ บริเวณจุดน้ำตาลก็สีก็ยังอ่อนๆนะครับ แต่ อย่างถ้าองค์นี้นะครับ จะชัดเจนเลยนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับแคนไซต์นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ โดยเฉพาะด้านหลังนี้นะครับ แต่ถึงขนาดนั้นก็ยังไม่นะครับ ก็ต้องใช้กรดหยดนะครับ ซึ่งให้ท่านไปดูได้ในคลิปย้อนหลังนะครับ ผมหยดแล้วเป็นยังไงนะครับ ขาวแวววาวเหมือนกระจกเลยนะครับ ซึ่งจะเกิดอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ซึ่งผลึกจะเป็นรูปนะครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ไม่ใช่ว่าการตกผลึกแคนไซต์นะครับ จะ เป็นผลึก เหมือนเศษแก้วปักอยู่ตามองค์พระไม่ใช่นะครับ อย่าง ที่เข้าใจผิดอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากนะครับหินปูนขาวนะครับ จะ เปลี่ยนเป็นของแข็งนะครับ เพื่อจะกลายเป็นหินอ่อนนะครับ ต่อไปนะครับพระสมเด็จนะครับยันระฆังนี้นะครับ ต้องกลายเป็นหินอ่อนนะครับ นี่คือ จุดที่นะครับพระสมเด็จวัดระฆังของถ้าของแท้นี่ต้องมีนะครับ การ ตรวจ หาหินปูนนี่ โอเคแล้วนะครับ150 ปีนะครับเริ่มตรวจได้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ถ้าของใครนะครับไม่มีนะครับฟองก๊าซนะครับ ก็คือนะครับ ท่านต้องทำใจครับท่านจะบอกว่า พิมพ์ถูกพิมพ์ยังไงก็ช่างนะครับ ก็มันไม่ใช่ หินปูนนะครับท่านจะเอา ปูนขาวที่จากหินปูนเปลือกหอยทะเลมาได้ยังไงนะครับ อันนี้นะครับมันมีการตรวจนะครับก็คือสิ่งใดที่มันต้องเกิดตามวาระมันก็ต้องเกิดนะครับหรือการเรียกว่าการตรวจหาคาร์บอน14นะครับ ก็คือนะครับ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างนะครับมันจะมีห้วงชีวิตของมันนะครับการเกิด และสิ่งต่อไปที่มันจะเกิดนะครับของพระสมเด็จนะครับ เนี่ยที่เราเห็นขาวๆที่เราเข้าใจว่าเป็นเนื้อกระดูกกระเดี่ยวนี่นะครับ ต่อไปก็คือนะครับ การเกิดต่อไปจะเป็นหินอ่อนนะครับ จากปูนขาวที่อัดตัวกันมา150 ปีนะครับ จนเนื้อแข็งแล้วก็ได้รับความร้อนนะครับอย่างองค์นี้นะครับ อันนี้จะเป็นนะครับ เนื้อแกร่งเลยนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อแกร่งนะครับ นี่นะครับจะกลายเป็นหินอ่อนนะครับนี่ท่านเขาลอง ดูตามถนนก็ได้นะครับหินอ่อนจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็น สีหนึ่งเป็นสีขาวอีกสีหนึ่งเป็นสี ถ้าเป็นหินพวกหิน ภูเขานะครับจะ หินอ่อนนะครับ นี่ครับคือสิ่งที่ต้องเกิดต่อไปในพระสมเด็จนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับองค์นี้ต่อไปนะครับแต่ก็น่าจะ ไม่มีปัญหานะครับพอเกิดขึ้นมาได้บางส่วนแล้วนะครับ แล้วที่ผมว่าขาวๆนะครับที่ขึ้นมาอยู่ข้างหน้านี้คืออะไรนะครับ บางคนก็ว่าแป้งโรยพิมพ์บางครั้งคนก็บอกว่านะครับ การผุดการดันตัวของปูนขาวนะครับไม่มีนะครับการผุดการดันตัว มีแต่ว่าการ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่นะครับฝังตัวอยู่ใน หินปูนนะครับ แค่นั้นเองนะครับเมื่อโดนกดเท่านั้นถึงจะมีการนะครับ เป็นฟองก๊าซนะครับ ผุดออกมานะครับ สีขาวนี้ท่านจะเห็นได้นะครับ ซึ่งนะครับใครนำพระสมเด็จมาโชว์ก็ต้อง นี่เอาตัวขาวมาเป็นตัวอ้างนะครับ ให้ท่านดูนะครับอย่างขององค์นี้นะครับอันนี้เป็นผ้าแตกนะครับอันที่เลื่อมๆนี่เป็นรอย เป็นนะครับกาวยาแนวที่ผมนะครับ เชื่อมติดนะครับไว้นะครับ เกิดอุบัติเหตุมันก็เลย พระแก่งเลยเปาะนะครับ เรามาต่อครับสีขาวๆนี้คืออะไรนะครับลองดูนะครับใคร จะสามารถตอบได้นะครับ ถ้าใครตอบว่าแป้งโรยพิมพ์นะครับ คะแนนเต็ม10นะครับ ได้0นะครับ ถ้าใครตอบว่านะครับเป็นการ ดันตัวของ ปูนขาวนะครับ ที่ไม่แข็งตัวนะครับถูกดันตัวออกมานะครับ คะแนนเต็ม10ได้-5เลยนะครับ สีขาวๆนี้นะครับก็คือนะครับ นี่แหละครับคราบ นะครับคราบ ที่ พูดง่ายๆก็คือนะครับ เป็นคราบของนะครับหินปูนนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนะครับ ไม่เป็น นะครับ จะ เป็นกำมะหยี่เลยนะครับ จะเป็นแผ่นจะเป็นกำมะหยี่นะครับล้างยังไงก็ไม่ออกนะครับสีขาวๆนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเม็ด ขาวๆเป็นเม็ดฟองอยู่นะครับ นี่นะครับก็คือ นะครับ พูดง่ายๆก็ เป็น คราบของหินปูนนะครับ ถ้าเป็นโลหะก็จะเป็นน่าจะเป็นสนิมของ โลหะนะครับสนิมแต่ว่าเป็นสนิมปกป้องนะครับ ไม่ใช่สนิมกัดกร่อนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ นี่นะครับ ที่เราเรียกว่าคราบกุคราบกุนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นนะครับถ้าเป็นหินปูนเปลือกหอยทะเลนะครับก็แข็งหรือแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ นี่นะครับคราบกุก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ทุกพระเลยนะครับที่อายุนะครับ ต้องเกิดในอายุตั้งแต่150 ปีขึ้นนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับไม่เป็นเม็ดนะครับ เป็นกำมะหยี่เลยนะครับ ล้างไม่ออกนะครับขูดออกอยู่นะครับ นี่นะครับเขาเรียก ตัวนี้แหละครับคือตัวที่ใช้นะครับ บอกอายุ150 ปีนะครับ ก็คือนะครับพระสมเด็จทุกองค์นะครับ ที่นะครับ สร้างจากนะครับปูนขาว หินปือหินปูนเปลือกหอยทะเลนะครับ เมื่ออายุ150 ปีนะครับจะต้องมีนะครับจะต้องเกิดนะครับหลังจากมีปฏิกิริยาฟองก๊าซแล้วนะครับ สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาก็คือนะครับ คราบนะครับคราบ เป็นกำมะหยี่เลยนะครับไม่ใช่เป็นแป้งเป็นฝุ่นเป็นผงนะครับ อันนี้คือคราบของหินปูนนะครับ ซึ่งจะนะครับ ถูกหินปูนนี่ เมื่ออายุ150 ปีนะครับ จะดันจะมีการนะครับ เขาเรียกว่าปฏิกิริยานะครับ เม็ดปูนระเบิดนะครับ จะทำให้นะครับเกิดเป็น แผ่นกำมะหยี่สีขาวอย่างนี้นะครับ มีทั้ง สององค์นะครับ อย่างองค์นี้นะครับไม่ได้อยู่ถูกบรรจุเก็บไว้ในกุนะครับ อย่างองค์นี้นะครับอยู่ในนะครับเจดีย์ ใหญ่นะครับเจดีย์ประธานวัดระฆังนะครับ ไม่ได้ฝังดินไว้นะครับได้รับความร้อนนะครับซึ่งอยู่ในเจดีย์นะครับ ได้รับความร้อนอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก่อนที่จะมีการแตกออกมาจะที่มีการนำออกมานะครับ อันนี้ที่เราเรียกสงสัยว่าใช้น้ำมันตังอิ้วไหมไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับอันนี้นะครับพูดได้ง่ายก็คือนะครับ เมื่อนะครับปูนขาวนะครับปูนขาวจากหินปูนนะครับ ได้รับความร้อนสม่ำเสมอนะครับความร้อนสูงร้อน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 สะสมนะครับ ของทุกอย่างนะครับโดนไฟมันก็ต้องมีการ โดนความร้อนมันก็ต้องมีรอยไหม้นะครับ ไม่ใช่ น้ำมันตังอิ๋วนะครับแต่อย่างใดนะครับ ดูได้นะครับด้านหน้าด้านข้างนี่ไม่มีนะครับ ที่ด้านหลังนี่ก็คือด้านหลังนี่เป็นการจุด นะครับ เก็บความร้อนนะครับของ ก็เลยนะครับพระก็จะเกิดการไหม้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสิ่งที่ต้องมีใน150 ปีนะครับ ของพระนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับหรือสมเด็จที่พุทธจารย์โตสร้างนะครับ ที่เป็นเนื้อนะครับผงพุทธคุณนะครับที่ทำจากหินปูนนะครับ เมื่อ150 ปีครบนะครับ ต่อไปนะครับไม่ต้องรอถึง100 ปีนะครับสิ่งที่จะเห็นก็คือนะครับ หินอ่อนนะครับพระต้องกลายเป็นหินอ่อนนะครับจากองค์นี้นะครับก็เริ่มแล้วนะครับนี่นะครับ ไม่เกิน10 ปีนะครับท่านก็จะเห็นนะครับเป็นหินอ่อนนะครับอย่างองค์นี้ก็เกิดขึ้นมาชัดแล้วนะครับ พอจากหินอ่อนแล้วเป็นอะไรต่อนะครับ โอ้ยังไม่จบง่ายนะครับ ยังนะครับหินปูนนี้นะครับ คาร์บอน14ของหินปูนนี่มันจะจบตอนไหนนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนั้นนะครับจะหยุดอยู่นะครับ เมื่ออายุนะครับ500 ปีนะครับ500 ปีนะครับถึงจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับถึงจะทุกอย่างจะ คาร์บอน14จะอยู่ครบนะครับเกิดขึ้นมาครบนะครับ ให้ท่านจำไว้นะครับ ว่าสิ่งต่อไปที่มันจะเกิดก็คือนะครับ หินอ่อนนะครับ หินอ่อนนะครับ ซึ่งนะครับอย่างองค์นี้มันก็ต้องเกิดตามบริเวณด้านข้างแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ เกิดทั่วไปนะครับ ลักษณะของนะครับ สีขาวเป็นแผ่นเป็นผึกเป็นกำมะหยี่อย่างนี้นะครับ จำไว้นะครับว่าเป็นกำมะหยี่นะครับไม่ใช่ เป็นฝุ่นเป็นเม็ดนะครับ นี่นะครับคือการการันตีความแท้นะครับ ไม่ต้องได้ ไปยุ่งยากนะครับ ตอบได้ทุกอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเม็ดแร่แร่อะไรก็ไม่บอกนะครับ ไม่ใช่ว่าเนื้อว่านว่านอะไรก็ไม่บอกนะครับ ว่านเม็ดแดงๆว่างั้นไม่มีนะครับอันนี้ก็คือบอกได้ชัดเจนอย่างเดียวนะครับ เราดูแค่นะครับ มวลสารหลักก็คือนะครับ ปูนขาวหินปูนนะครับจากหินปูนที่มี แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับหรือปูนเปลือกหอยทะเลหรือพวก ฟอสซิลของสัตว์ทะเลนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องการันตีนะครับ ไม่ต้องไปเถียงอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ถ้าใครบอกว่าเห็นพระของเราอย่างนี้บอกว่าอายุไม่ถึง150 ปีแจ้งความจับหมิ่นประมาทได้ทันทีเลยนะครับ นะครับ หินปูนนะครับใครบอกว่าตรวจไม่ได้นะครับตรวจได้ง่ายมากเลยครับ ตรวจได้ง่ายมากนะครับกล้องกำลังขยายใหญ่ๆนะครับ เขาก็ไว้ใช้เวลาตรวจ อิฐตรวจหินตรวจ นี่นะครับตรวจแร่ธาตุนี่แหละครับ เขาไม่เอาไปส่องพิมพ์ส่องอะไรนะครับ นะครับ แต่อย่างนี้มันชัดเจนนะครับเรา ถ้าจะถามว่าสององค์นี้ผ่านการตรวจ หินปูนหรือยังนะครับ ท่านไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับว่าตรวจหรือยังนะครับ ตรวจในทางทฤษฎีพร้อมตรวจในทางปฏิบัติพร้อมด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับให้ท่านดูไว้นะครับให้ นี่นะครับสมเด็จนะครับที่ สมเด็จพุทธจารย์โตสร้างนะครับเมื่อณเวลานี้นะครับ อายุ150กว่าปีแล้วนะครับสิ่งที่จะต้องมีและปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนก็คือนะครับ เนื้อกำมะหยี่สีขาวนี่นะครับ นี่นะครับ ล้างยังไงก็ไม่ออกนะครับเป็นกำมะหยี่นะครับไม่ใช่เป็นฝุ่นเป็นเม็ดนะครับ นี่นะครับคือสิ่งที่ต้องมีนะครับ และสิ่งที่ต้องเกิดต่อไปก็คือให้ หินอ่อนนะครับ จะกลายเป็นหินอ่อนนะครับ แล้วก็แคนไซต์ที่เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ใครอย่าบอกว่าพระตัวเองมีแคนไซต์นะครับ ถ้าไม่กล้า นำไปจุ่มในกรดซัลฟูริกนะครับ แคนไซต์มันจะไม่ออกมาเป็นปักหยักๆๆๆอยู่ภายนอกนะครับ มันจะฝังอยู่ในเนื้อด้านในนะครับ มันยังไม่ผุดออกมานะครับ โอ้โหนะครับ เล่นเหมือนกับแคนพูดแคนไซต์เหมือนใน ต้นถั่วงอกเลยนะครับที่พอที่จะงอกออกมา ปักอยู่ตามเนื้อพระนะไม่มีนะครับ นอกจากว่าพระจะ มีรอยแตกรอยอะไรนะครับ ก็จะเห็นบ้างนิดหน่อยนะครับ ซึ่งต้องใช้กล้องกำลังขยายสูงนะครับ ถ้าจะเห็นชัดๆเต็มตาก็เหมือนอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็คือ ใช้นะครับกรดซัลฟูริกนะครับ วางลงในจุดที่นะครับพระ ปรากฏเป็นสีน้ำตาลอย่างแก่ๆน้ำตาลอย่างนี้นะครับ เพราะว่านะครับถ้าจุดสีน้ำตาลนี้ได้รับความร้อนสูงนะครับพระก็จะเกิดการตกผลึกนะครับแคนไซต์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ